สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับเกมการต่อสู้ของฮันเตอร์นะครับ อยู่กับผมช่อง ZEZAGOD นะครับ คลิปที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือสุ่มกาชาเล่นนะครับ เพราะเนื่องจากตัวเกมจะได้ปิดตัวลงในวันที่ 22 เมษายนนะครับ เขาเลยแจกของเยอะมากเลย ซึ่งผมจะเริ่มเป็นเซิร์ฟกากาก่อนนะ เอาเป็นเซิร์ฟหนึ่ง เซิร์ฟหลักไว้ทีหลัง ผมก็ไม่รู้จะได้ตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ย ตัวผมก็มีอยู่ประมาณ อันนี้ มีน้อยมากครับทุกคน แล้วนี่ก็ไปแล้วกัน
俺の名はカイ。じいさんは俺の師匠。
ใครอะไรเนี่ย <coughs> แล้วก็ล็อกอินมา ได้มาหนึ่ง ไปดูกันในกล้องจุดมา อุ้ยได้มา60อันเลยครับทุกคน ไปดูกันมันมีกี่อัน โอ้162อันนะครับท่านผู้ชม ต้องจัดการแล้วครับ เฮ้ยซึ่งวันนี้ก็มีแชมเปญไปกันเลยหนึ่งครับ กบบ้านผมมันก็ร้องดัง โอ้ได้เลเซอร์ ไม่อยากได้เลย ไปครั้งที่หนึ่งครับ เพื่อเป็นการเร็วเราต้องรีบกดแตะนะครับต้อง
修行と息抜きと睡眠時間は等しく取るようにね。
อ้าวมาทำไมวิ่ง ไปอีก10แก้วไปครับ ได้แน่นอนครั้งนี้ จึงได้อะไรได้อะไร เฮ้ย ได้ silver มาครับ พ่อของขี้ลวง เฮ้ย เฟตัน อะไรทำบ้ามานะ มาต่อไปเลยครับ ยาวๆไป ยาวไป เฮ้ย ไอเด็กตอนมานะ เอาไว้อัปเดต
敵を騙すには
ฟิงไหมกัน
まず味方からだ。
มา ต่อไป แพะ แพะ แพะครับทุกคน เอาก่อนมาอีกแล้ว อัพดาวเต็มเฮ้ย
で、私の印象はどうだい？
พัทโทโร่มา ไม่ใช่โตโร่นะครับทุกคน อ๋อผมว่ามีเยอะมากเลย คลิปยาวๆปะเนี่ย โอ้ได้เฟตันมาอีกแล้ว เอาเอสมามั่ง เอาแค่ silver ตัวเดียวมันไม่พอใจ เอามา เอามา โมลาอูอุ้ยเจอ ลองดูให้ไม่เชื่อ ชื่อไม่ขึ้นเลยนะ ถ้าชื่อขึ้นนะตึงตึง มาอีก10มา ตึงตึงอุ้ย เลโอริโอ ตึงตึงตึงไม่ได้เอสเลย ได้ปาล์มมา ได้ปาล์มของเราเองนะครับ ชื่อโอ้โหชื่อไม่ขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชม เงียวค่ะ
俺の名はカイト。
ไม่น่ารักเราอีกนะ มาต่อต่อต่อ ต้อง ริ้ว อ้าวได้โคมุ
打ちたい。
ไม่พอใจอะครับ เฮ้ยเอาเร็วๆดินะผมอยากใช้ไวๆไก่ก็ร้อนไม่ใช่เฮ้ย
返り討ちにしてやるよ。
แหมผมได้ไม่ต้องเติมละได้มาอีกแล้วครับคิรัว ไปอีก40แก้ว เฮ้ยได้รับเอสโนบุนากะ
欲しいものは奪い
เอ้ยผมได้โนบุนากะทุกคน เชี่ยได้รับเอสมา3ตัว อีก32ไปแบบ แผลแผลแผลอุ้ยเชอะคุราปิก้า
教えてやろう。
ติผ่านไปละ
野の花、
โม
リラックスに最適の曲よ。
เมโลดี้ จิ้งเหลนนะเมโลลอง เกียนมาละ1,500แล้วทุกคน ตึงตึงครับตึง ได้ไหมได้ไหม
やるしかねえな。
เอาครั้งสุดท้ายครับ บ้าง โบกินอ๋อเฮ้ย นี่มันเปิดเป็นนะ อ้าย มีเดียนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยอะทุกคน ต้องเวล5ก่อนนะทุกคนทำไง ลอง ผม ยังไม่ถึงเลยเหรอ โมลาอุมา แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม นะครับทุกคนผมก็ถึงเวล5แล้วไปแลกดีกว่า ไอ้ร้านค้าโรงแรมไง มันมีแค่2,000โอ้โหน่าเสียดายครับท่านผู้ชมเอ้ย โอเคนะไม่เป็นไรนะก็ไปต่ออีกรหัสหนึ่งกันเลย ครับเพื่อนๆก็มาถึง ID ที่2แล้วนะครับ โอเคต้องมาเหมือนเดิมนะ ไปเลยไปกันเลยโอ้โหมีตั้ง108เสียดายนะมีตั้ง100ก็
長いようで短い間だったが楽しかったぜ。
โอ้พันนั้นเปิดไปแล้ว ไปแล้วครับ คุมุย ไปเจ้า ปังปังปังผมเอาแค่2รหัสพอนะถ้าเป็นหลายๆรหัสเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ
ルールは忘れてないだろうね。
มาจิ มา
待たせたな。
นะครับเดี๋ยว18ถ้วย ไม่ขึ้น ได้ใส่ตามามาครับเลยดีกว่า ไว้ต้อง ได้เอส
欲しいもの奪い取る。
ผมได้เอสแน่นอนเฮ้ย
意外だな。
ชมพู เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
俺の名はカイト。じいさんは俺の師匠だ。
ปึ้ง มาต่อ
修行と息抜きと睡眠時間は
ยิงโอ้โหเอออกมาตอนแรกนะ
等しく取るようにね。
นี่เป็น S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  ออกมา ได้ไหม
読めために
เกือบจ้า
教えてやろう。私の言うこと
กระดามรหัสนั้น เมื่อกี้ก็ได้มา
何でも聞いてもらうわよ。
จะมากันเยอะๆ เลยแน่นอน
敵を騙すにはまず味方からだ。
อีก10ไปครับทุกคน เราจะจบแล้วนะ แพะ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 ครับแพะแพะแพะเอ้ย
返り討ちにしてやるよ。
คิดว่าไม่อีกแล้วครับ29 บาทออกมาได้ไงเนี่ย โอ้29 บาทออกมา
で、私の印象はどう？
คาทูโร่ดีนะไม่มีเทรลเลอร์ ให้ผมไม่มีแชมเปญเลยว่ะเอ้ยดื่มไวน์แดงดีกว่า เอครับฟิง หนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ไปทำให้เวล5แป๊บนึง ก็มาต่อกันเลยนะผมก็เวลเท่านี้แล้วไปซื้อกัน 2,000 อันเดียวเริ่มรถแชมเปญ เฮ้ยผมได้มาอีก10นะก็สุ่มได้เลยนะ
団員同士のマジギレご法度だよ。
ที่ซื้อคู่ออกมาทำไมเนี่ย ต่อไปมาลิ้มรสแชมเปญกันเลยครับทุกคนว่าจะได้เลยจะคืนนี้ เฮ้ยน้องบุญอากาศมาเฉยเลย โอเคนะเพื่อนๆคลิปนี้ก็แค่นี้พอนะ เพราะคลิปจะยาวไปบาย อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ。